สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
มายคราฟ Mod เดอะซิม ค่ะ
วิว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 
วู้ฮู
วันนี้เราจะมาสร้างอะไรครับ
้ เราจะมาสร้าง เค เอฟ ซ
ใช่
ี
เราจะมาสร้าง เค เอฟ ซี นะครับ เป็นที่เก่ามันเป็นบ่อน้ำแต่เราปิดบ่อน้ำไปเพื่อทำเป็น
ใช่แล้ว
เค เอฟ ซี ครับ
<laughs> ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าจะได้อยู่ใกล้ๆกับร้านแบบว่าเบเกอรี่แล้วก็อยู่หน้าโรงเรียนด้วยเนาะ
ใช่ จะได้มีเด็กมากิน
เด็กๆจะได้มากินใช
ใช่ ่
โอเคมา เริ่มเลยดีกว่าคุณ
จัดมา
ไม่พูดพร่ำทำเพลง เราต้องเริ่มเลย
จัดมา
เอาใกล้ๆแล้วกันนะ กลัวที่ไม่พอน่ะ ไม่ใช่อะไร นี่ๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ระวังให้หนึ่งใจร่มมานาย
ซัดไปเลยครับผม
จัดเลยฮะ แล้วนายก็วางพื้นดำ
โอเค ผมเก็ตแล้ว
แล้วก็อย่างนี้ขึ้นเลยฮะ
วางขึ้นมาครับ สูงสักขนาดไหนดีนะ
ใช่สูงสูง สูงสูงหน่อยแล้วกัน
จัดไป
อันนี้พอไหม
ประมาณนี้
พอไหม
โอเคพอแล้วล่ะ เดี๋ยวมันจะใหญ่เกินไปครับ
ได้ค่ะ
มาอีกสักประมาณ ห้าหก บล็อกเนาะ
อืม
ประมาณนี้ป่ะ หรือลงหน่อย เอาออกหน่อยไหม นี่แล้วกัน
ประมาณ อันนี้กี่บล็อกอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค สี่บล็อกได้
ประมาณนี้ครับผม แล้วก็วางลงมาเลย เฟิบเฟิบเฟิบ ให้ติดพื้นเลยครับผม ผิดครับ ปั๊บ
<chuckles>
เรียบร้อย จากนั้นเราต้องสลับเป็นสีขาวถูกไหม
ใช่ ตรงกลางจะเป็นสีขาว
เอาสีขาวจากอะไรดีครับ
หนูชอบบล็อกคอร์ส <laughs>
คอร์สโอเค
อ่ะ ทำไป
จัดมาครับ
เดี๋ยวหนูไปต่อ
คอร์สครับ
ไปต่อข้างบ้านก่อน
ฟ้าฟ้า
ดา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 
นี่เป็นหน้าร้านของเรานะครับผม
ปึ๊บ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 
ชึบชึบ
ใช่ เค เอฟ ซี มันจะต้องสีแดงนะจ๊ะ
ใช่ แดงขาว
ใช
ประเทศเรามันเป็นสีแดงอะเนาะ
่ อืมแดงแดงแดง
ประเทศอื่นๆนี่ไม่ทราบเหมือนกันครับ แต่ของเรามันเป็นสีแดงครับ
น่าจะเหมือนกันไหม
ไม่แน่ใจนะครับบาง
ทั่วโลกอ่ะ
บาง
มันเป็นของทั่วโลกไม่ใช่หรอ
บางที่เขาก็ บางที่เขาก็ไม่ใช้สีแดงนะครับ
จริงเหรอ
ใช่
มีด้วย
สุดยอดบอกเลย โอเค เสร็จเรียบร้อย แล้วทีนี้ก็เอาพื้นดำวางครับ แล้วก็เป็นกระจกขึ้นไปถึงสแลบ
อือหือ
สุดยอดมาก จังหวะนี้
สวยงามมาพูดเลย
กระจกเป็นสีอะไรดีครับ สีใสแล้วกันเนาะ สะอาดสะอาด
อืมใส่ก็ได้ค่ะ จะได้ดูแบบว่า
สะอาดโล่งๆ
สะอาดสะอ้าน ใช่
จัดมา สาเรเลย ปรุบปรุบ อุ๊ย
ปรุบปรุบ
เราจะแบบว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเยอะนะครับ เนื่องจากว่า
ต้องรีบ ต้องรีบ
ใช่ เราต้องรีบ เพราะว่าผมจะต้องไปกรุงเทพครับ
ต้องรีบ
เกี่ยวอะไรครับ
<laughs> เดี๋ยวไม่ทันไง ก็ต้องรีบไง
ใช่ เดี๋ยวน้องจะไม่มีคลิปดูครับผม
ใช่
วันนี้เราจะต้องสร้าง เค เอฟ ซี ให้น้องได้ดูกันนะครับ ในวันอาทิตย์
นี่
เรียบร้อยครับผม โอ้โห แค่ด้านเดียวก็งดงามอีหลีแล้วครับ
ว้าว
งดงามบักคัก ใช่เลย โอ้โห มันโป๊ะเชะกะเละเกะมาก บอกเลยครับ
สวยใช่ไหมล่ะ
สามบล็อกลงมาพอครับ วางสีขาวลงไปครับ รู้สึกว่ามันจะไม่เท่ากันนะครับ
ยังไงคะ อันนี้กับอันนี้ต้องเท่ากันถูกไหม ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้ต้องเอาออกครับผม ติดแค่สองอันบนพอครับ ฟืบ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  ฟืบทำไมฮะ ฟืบนี่ผิดหมดเลยครับผม
<chuckles> ฟืบฟืบ
จัดไปครับ อ้าว หมอนข้างเอาอีกแล้ว จะออกทุกคลิปเลย
หมอนข้างอยากออกคลิป
อยากออกทุกคลิปเลยนะครับ
หมอนข้างชอบออกคลิปครับ พ่อกันไม่เข้าใจหมอนข้างเลย
หมอนข้างต้องการออกทุกคลิปจริงๆ
ใช่แล้ว
จักบอกงูจะออกอะไรเยอะแยะ
<chuckles> เอาเขาอยากออกเนาะ คุณก็ให้เขาออกหน่อย ไม่เป็นไรหรอก อย่าไปซีเรียส คุณคิดว่าตรงนี้เราจะเขียนตัว เค เอฟ ซี พอไหม
ตรงไหนครับ
เนี่ยเนี่ย แค่ตรงพื้นที่ว่างตรงนี้ที่เราตีกรอบไว้เนี่ย
ไหนขอดูหน่อยสิ
นี่นี่นี่ <chuckles>
คุณต้องลองวางป้ายดูเลยครับผม แล้วคุณก็จะรู้ครับ
โอ้ย
แล้วคุณค่อยต่อข้างล่าง
จะเอาสีขาวอีกใช่ไหมเนี่ย ต้องเอาป้ายเป็นสีขาวใช่ไหม
Yes เราคงไม่โหดร้ายถึงกับขั้นทำผู้พันไก่หรอกมั้ง
<chuckles> ผู้พันไก่นี่โหดไป ไม่มีพื้นที่
ขนาดแบบหนักมาก
อันนั้นงานใหญ่ งานใหญ่จริงๆนะจ๊ะ โอ้โห มันก็เหลือแค่สองบล็อกอะคุณ
อะไรครับ
ไม่พอหรอก
อะไรครับ คุณทำป้ายเหมือนร้านเป็ดคุณดิ ร้านเพชรอะ
เป็ด อ๋อ
ร้านเพชร ถ้าเอาขึ้นมาข้างบนก็ได้
ร้านเป็ดกันเลยทีเดียว ไม่เป็นไร เดี๋ยวทำเป็นตัวอักษรนูนดีกว่า เป็นตัวอักษรนูน เค เอฟ ซี ทำไงวะ
เค เอฟ ซีซี
K นี่มาแค่ตัว K ก็จบ <laughs> เต็มแล้วเนี่ย
ได้เห็นว่าโจรมาขโมยไก่ข้างร้านหรือไม่
โดนขโมยนี่งานหยาบเลยนะคะคุณกันคะ
ใช่ โจรขโมยไก่ไปกินในน้ำครับ
ทำไมมันต้องกินในน้ำอ่ะ
เพราะว่าโจรมัน โจรมัน ใช่ โจรเป็นคนไม่ดีครับผม
อ๋อ แล้วเขาขู่ทำไมนี่
อืม เพราะว่าโจรมัน
นี่ เป็นคนเฮ่ใช่ไหม เนี่ยเค
ใช่ครับ
เอฟ ซี
What the fuck
สวย ได้แล้ว หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นสีดำ หรือว่าสีอื่นที่มันดูแบบ
ลองดิลองดำดิลองดำดิ
ให้มันดูแบบว่าดูเด่นกว่านี้ อันนี้ดำค่ะ ไงคะ ดูดีขึ้นไหมคะ
ผมว่ามันน่าน่าจะทำเป็นป้ายข้างบนดีกว่ามั้งไหม
แล้วแต่ค่ะ ได้หมด
เนี่ยต่ออันนี้เหมือนเดิมเลยเนี่ย
ไป ตัวต่อนี้ขึ้นไปเหรอ
แล้วเธอก็ทำป้ายอยู่ข้างบนนี้
โอเค โอเค มันต้องใหญ่ๆไง ไม่งั้นมันไม่พอ
ใช่เธอก็ทำป้ายใหญ่ๆข้างบนเนี่ย
โอเค
ปิดไปเลยครับผมสีแดงทั้งหมดครับจุบจุบจุบปุ๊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 บ
ว้า <laughs> แดงทั้งร้านเลยใช่ไหม
วางด้วยความรวดเร็ว ใช่
แดงสดใส งั้นเอาป้ายแดงแล้วกัน แล้วก็ตัวหนังสือขาวเนาะ
ก็ได้ครับผม
ทำใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยเดี๋ยวคอยดู
ดีฮะใหญ่ๆเท่
ทำใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลย โอ้โห
ร้านใหญ่ใช้ไรกว่าเดิม
<laughs> แค่ป้ายนี้ก็กินโฆษณาไปสิบล้านแล้วค่ะ ใหญ่มาก นี่ไงคะ เค เอฟ ซี
แล้วก็ปิดผนังครับผมสุดยอดครับ
อ๋อ
รวดเร็วมากนะครับบอกเลยครับคลิปนี้ห้านาทีเสร็จ
เฮ้ย ทำไมเขาเร็วจังอะ
ใคร
พี่อะ
เร็วตรงไหนวะ
ไวนะเนี่ย
ไวยังไงวะ
ไวนะเนี่ย
ไวตรงไหนวะไวทอง
ก็ไวดี เดี๋ยวหนูต้องแก้ตรงนี้อีก มัน
นี่เรายิ่งสร้างเรายิ่งชำนาญครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างบ่อยๆครับ
ใช่ สร้างบ่อยยิ่งไวขึ้น
ใช่ยิ่งง่วงขึ้นด้วยครับ <chuckles> ง่วงขึ้นทุกคลิปหลังจาก
<chuckles>
เดอะซิม ตั้งแต่คลิปที่เรามาแบบ Survival
ใช
ก็ยังตื่นๆกันดีอยู่ครับสักพักเริ่มมาแล้วครับความง่วงมากขึ้นทุกคลิปครับ
่ พอมาเป็นสร้างก็อย่างเงี้ยแหละครับ
ใช่แต่น้องๆก็ชอบนะน้องบอกอยากให้พี่สร้างนู่นสร้างนี่เต็มเลยฮะโดยเฉพาะถ้าเกิดสมมุติเราแบบสร้างโรงแรมอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยครับโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะใช้เวลาสร้างสักกี่วันเนี่ยมันต้องใหญ่มากอะไรมาก
<laughs> นานค่ะ มันต้องใช้เวลานานนาน
ใช่นี่ขนาดแค่ร้านเล็กๆเรายังใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับ
ใช่
จากสมัยก่อนนี่แทบจะสามชั่วโมงนะครับ
<chuckles> กว่าจะวางแต่ละบล็อกได้นี่แบบ อื้อ อื้อ กะแล้วกะอีก
อื้อฮือคืออะไรครับ
<chuckles> ก็กะไง กะ กะ กะแล้วกะอีก เออ เอาดีไหม เอาดีไหม ตรงนี้ดีไหม อะไรอย่างงี้
กะแบบต้องใช้เสียงด้วยใช่ไหมอืออือ
ใช่ อื้อ อื้อ เอาดีไหม อะไรอย่างงี้ ฮอลละล่ะ เสร็จแล้วค่ะ
มันเลอ
ฮอลละล่ะ ป้ายเสร็จแล้วค่ะ
ก็
สวยงามฟรุ้งฟริ้งเหมือนคนทำเลยค่ะ ทำไมตัวเคมันเบี้ยวอย่างนั้นล่ะค่ะ
เดี๋ยวคุณทำหลังคาอย่างนี้ไงวะ สแลบวางก่อนเหรอ
อ่ะยังไงเหรอ เอา เอาไม้ธรรมดาวางก่อน เอ้ย ไม่ใช่เอาอันนี้
ฮะ
นี่ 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 นี่
เดี๋ยววางโชว์
เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้ต้องเอาออกก่อน เออ อันนี้ต้องเป็นอันนี้ อ่ะ แล้วทีนี้พี่ก็วาง
วางหัวกลับถูก
วางใช่ วางกลับหัว
อ้าวผิด
ต้องวางขึ้นสูงอ่ะ ชี้ เอาเมาส์ชี้ด้านบน เออ แล้วมันจะคว่ำหัวลงมา
วางไปเลยครับเดี๋ยวผมต่อให้ครับโอ้โหชิวๆครับบอกเลย
อึ๊บ โอเค วางเลยฮะ มุมก็ เออ นั่นแหละ โอ้ เขามือไวไว้เดี๋ยวนี้
ใช่เขาต้องแบบว่าคลิกกันแบบรัวๆเร็วๆแล้วค่อยมาซ่อมแซมทีหลังครับผม
รัวๆมากจังหวะนี้
เรียบร้อยฮะรวดเร็วทันใจ
เกลียดป้ายอ่ะ <laughs> ป้ายไม่ตรงมันไม่ค่อยสมดุลเลยอ่ะ
จุดจีไปรษณีย์จ๋า เค เอฟ ซี ข้างบนนี้
<chuckles>
เดี๋ยวนะ
ป้ายไม่สมดุลน่ะ เดี๋ยวนะ
อันนี้มันออกมาเกินหนึ่งอันเปล่าเนี่ย
ใช่ มันเกินไปไง เดี๋ยวเคลียร์พื้นก่อนละกัน วู้วู้วู้เลยเลยเลยเคลียร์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 พื้น เค เอฟ ซี ตอนไปกินล่าสุดนี่ พื้น เค เอฟ ซี สีอะไรคะ ได้มองไหมคะ
จะรู้ไหมครับเนี่ยสีน้ำตาลเปล่าสีไม้สีขาว
<laughs> เดี๋ยวกินในห้างมันจะไม้ได้ไง น่าจะขาวปกติไหม
<chuckles> ขาวไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ครับ
ขาว แล้วเราก็ต้องดีไซน์โต๊ะให้มันดูแปลกๆ มีโค้งๆแบบ เค เอฟ ซี อ่ะ เอาพื้นขาวนะ จบนะ โอเคนะ
จัดไปเลยครับผม
<laughs>
แล้วเขาก็จะใช้คอร์สอีกถูกไหม
ใช่ค่ะ
เพราะคุณขวัญชอบคอร์สที่จริงไม่ใช่อะไรขวัญชอบสีขาวแล้วก็คอร์ส
หนูชอบแบบ ขาว ใช่
แค่นั้นเองคือเหตุผล
<laughs> ต้องเข้าคอร์ส ก็บล็อกคอร์สมันสวยอ่ะ มันวางตรงไหนมันก็สวยอ่ะ เพราะสีมันสวยอ่ะ เป็นไงบ้างคะ แก้ได้ไหม มันต้องย่อตัวให้มันเล็กลงกว่านั้นอ่ะ
มันฉลับออกข้างครับ
ใช่มันใช่แหละของข้าง
เราจะต้อง
ต้องให้มันย่อ
ทำป้ายให้สูงขึ้นครับแล้วให้มันอยู่ตรงกลางแทน
โอ้
ยี่สิบสองยี่สิบสองครึ่งครึ่งเท่าไหร่ครับยี่สิบสองเร็วเร็ว
สิบเอ็ดไงคะ
สิบหกลบยี่สิบสองเหลือเท่าไหร่ครับเร็วเร็ว
สิบหกลบยี่สิบสองเหลือไม่รู้ <laughs>
สิบหกลบยี่สิบสอง
ยี่สิบสองลบสิบหก เหลือ เหลือ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เหลือหกค่ะ <laughs>
แสดงว่าเราต้องเว้นไว้ด้านละสามครับผม
อืม
นี่คือแผนของเราครับ เป็นไปด้านละสามแบบหนึ่งสองสามครับผม ผมจะตั้งตรงนี้ขึ้นมาก่อนครับผม
ได้ค่ะ
จังหวะนี้ครับ แล้วเราก็จะมาดูข้างหน้าครับ โอเค ประมาณระดับนี้แล้วกันนะครับ โอเค จัดไปเลยครับผม ทั้งหมด สิบหก บล็อกครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสองสิบสาม
โอ้ย
สิบสี่ สิบห้า สิบหก บล็อกครับผม
เขาโหดจริงจังค่ะ
อะไรอะ อะไรโหด
โหดไง โหดในการคำนงคำนวณนี่ไง ใช้คณิตศาสตร์ช่วย
คณิตศาสตร์ ปวดหัว
<laughs>
ยังนั่งนับมือกันอยู่เลยครับเนี่ยพวกพี่
ใช่ หนูนี่แบบว่าจำไม่ได้เลยนะคะ ไม่ได้เรียนนานมาก
หลงหลงลืมลืมกันไปหมดแล้วครับ
ลืมหมดแล้ว
ความสูงเท่าไหร่ครับ เราจะต้องลองดูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครับ
งั้นเพดานนี่เอาขาวไปเลยเนาะ ปิดเลยนะ
เพดาน
ใช่
ขาวก็ได้ครับ ปิดโลดครับ
เป็นไงบ้างคะ ป้ายของคุณกันนริซึม
มันกำลังมาครับ
กำลังได้ใช่ไหมคะ
ของมันกำลังมาครับผม
มาแล้วใช่ไหมคะ
ใกล้แล้วครับผม
ออกเท่าไหร่คะงวดนี้
ใกล้พังแล้วครับ
<laughs>
ป้าย
ได้ไหมคะ
ใกล้เละแล้วครับผม จังหวะนี้
โอ้ my god
เละ เดะ เบะ แน่นอน
ก็ไม่เละนะ
บ่องตรง ตัว F ครับผม
เป็นไงบ้างคะ
F ไปเลยครับผม
ว้า
กี่ช่องครับ F สองช่อง ถูกต้อง แล้วก็ตัว C ครับผม ตัว C กี่ช่องครับ สามช่อง
อุ๊ย ไงคะ อ๋อ
ตัว F
แล้วก็ตัว C ถูกแล้วแหละ ใช่ไหม หุย การโหด
โหดยังไงวะ
ตรงเป๊ะ ทุบทุบ
ให้มันอยู่บนหัวร้านพอดี
อันนี้ทุบอันนี้ทุบ อันนี้ทุบ โอเคครับ
ฮัลโหล เค เอฟ ซี เป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับ สวยครับ
ป้ายร้านใหญ่ตะการตามาก
<laughs>
ผมทำสูงขึ้นมาเกินแล้วก็ไม่รู้ แต่ไม่เป็นไร เอาประมาณนี้แหละ
ได้อยู่นะ ก็ระดับสายตาพี่ สายตาที่สูงด้วย อ๋อ
ซึบ
สวยงาม
เค เอฟ ซี ป้ายดำ
เค เอฟ ซี
ดำเด่น และเห็นเป็นเลิศอยู่
เค เอฟ ซี เราจะต้องมีโต๊ะแบบที่มันพิสดารนิดนึงนะคะ ใน เค เอฟ ซี นี้ เขาจะใช้แบบดีไซน์โต๊ะแบบแปลกใหม่มาก เราจะต้องเอา เอาเยี่ยงอย่างนะคะ โอ้โห เป็นไงคะ
อะไรครับผม
มีมุมค่ะ มีมุม
มุมอะไรครับ
มุมกินค่ะ มุมกิน
มุมกิน
ใช่ อันนี้เป็นโต๊ะพนักงานแล้วกัน พนักงานอยู่โซนนี้ เธอจงร้อนเป็นไฟ
What?
ไฟ อย่ามาเล่นกับไฟ เข้าใจไหม
เพลงอะไรของเขาอีก
<laughs> ไฟไง ไฟไง แคทริยา อังกฤษอะ
อ๋อ
เก่ามาก <laughs>
ดึกดำดื่อีกแล้ว
ไฟ อย่ามาเล่นกับไฟ ไม่ใช่หรอวะ เธอกล้าพอไหม
<chuckles> เหนื่อยมาก
โอ้ย เดี๋ยวเนี่ย จบเล่น มายคราฟ นี่ไปออกซิงเกิลแล้วเนี่ย
ซิงเกิลเลยครับ
ไฟ อย่ามาเล่นกับไฟ
ซิงเกิลโสด
ซิงเกิล ซิงเกิลนะ
ซิงเกิล
ซิงเกิล บอกเลยว่าเคนไปเซ็นสัญญามาแล้ว
เซ็นสัญญาเลยครับ
สัญญาร้องเพลงค่ะ
สัญญาว่าจะไม่ร้องอีก
<laughs> สัญญาร้องเพลงสิคุณ เรามีแค่ไก่ กุ๊ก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  แล้วนี่คือ เค เอฟ ซี มันก็คือจะเป็นไก่เรียงกันเป็นตับๆอย่างนี้นะคะ น้องๆฮะ
แล้วก็จะเป็นไก่แบบไก่ย่างด้วยใช่ไหม
เราจะไม่ขายอย่างอื่นเลย ใช่
ไก่อบ
ไก่อบชัดๆ คุณควรทำไก่ย่างห้าดาวมากกว่านะ
ไม่เป็นไรครับผมถือว่าเป็นทอดครับ
ไก่ย่างห้าดาว จะเป็นโต๊ะแบบโต๊ะมากันสองคนเนี่ย เป็น เป็นคู่มากันเป็นคู่
เป็นคู่ด้วย
อันนี้ คนมากันเป็นคู่ก็จะอยู่มุมนี้นะคะ
ไหนมุมไหนครับ
มุมนี้ไงคะ คนมีคู่ มีคนมีคู่ คนเป็นแก๊งก็จะอยู่มุมนี้ เป็นเดอะแก๊ง โต๊ะ เค เอฟ ซี เป็นยังไงอะคุณ มันแบบ มันมีโต๊ะกลมๆด้วยใช่ไหม ที่แบบ เป็นกลมๆ <laughs> อันนี้อะไร อันนี้อะไร
เคาน์เตอร์ไงครับ
อ๋อ
เคาน์เตอร์สไตล์ครับผม
เคาน์เตอร์ขายไก่ใช่ไหม งั้นเราควรเอาไก่ให้มันสูงกว่านี้ไหม
เยี่ย
มันจะได้แบบมองเข้ามาในกระจกแล้วเห็น มีกระจกด้วย
เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์ขายไก่
หิวข้าวแล้วตอนนี้
ที่ขายไก่นะน้อง
พูดถึงเค เอฟทรง เค เอฟ ซี ก็เอาแล้วหิวแล้ว
บอกเลย
สุดยอดบอกเลยครับ
เนี่ยไก่เป็นตัว
นี่มันแบบจริงจังนะเนี่ยจริงจังมากดู
โอ้ อันนี้อะไรคะ
อ้าวเคาน์เตอร์ไงครับคิดตังค์ไงครับ
ให้ เดี๋ยวทำไมหันมาฝั่งนี้อะคะ
อ้าวก็พนักงานรับ
อ๋อ ในนี้ใช่ไหม แต่ของหนูมันหันออกข้างนอกไง
เออแล้วลูกค้าก็ยืนไง
ของหนูแม่งเอาหันออกมาอยู่ข้างนอก <laughs> อีกแล้ว
อ้าวเวรกรรม
แม่งบั๊ก อีคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ คอมพิวเตอร์ไหมครับ
คอมเรามันต่างกันครับ
<laughs> คอมพิวเตอร์ มายคราฟ มันบั๊ก เค เอฟ ซี เขาจะมีดีไซน์เฉพาะของเขาอ่ะ พี่รู้ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรเหรอ เฮ้ย อะไรอ่ะ
โคตรฮา
ปลาไม่ใช่เหรอพี่
อ่างปลา
เออ คล้ายๆอั่งเปาเลยเนาะ
เอออ่างเปาถุยครับ
<laughs>
มันคล้ายกันตรงไหนครับ
อั่งเปาไงอันนี้โต๊ะนี้สำหรับน้องๆที่มากันหลายคน <laughs> กูเกลียดเก้าอี้ วางหันหน้าไม่ถูก <laughs>
โต๊ะไหนเป็นเครื่องหมายบวกครับเนี่ย
ยังไงวะคะ มีค่ะ มีโต๊ะที่เป็นเครื่องหมายบวกก็จะมีคนเนี่ย <laughs> อยู่ตรงกลาง
อะไรเนี่ย
<laughs> เอ้ย หนูไม่รู้ หนูไม่รู้ หนูเมา
นี่ก็โต๊ะแบบสังสรรค์มาก
คนเยอะไงคุณ
เยอะแบบ
โอ้ย <laughs> หัวโต๊ะ
โอ้โหนั่งบนโต๊ะอีกคนนึงครับผม ยอด
หัวโต๊ะรอจ่ายตังค์ โอ้โห ตัวนี้แบบ อืม แน่น แน่นเอียดมากเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นโต๊ะอลังการมันเยอะไปไหมเนี่ย
เรายัง เรายังไม่มีโต๊ะเดียวเลย
ดูหนาๆเนาะ
มันดูเยอะมากเลยพี่
<chuckles> คนเยอะมาก
ใช่ อันนี้ อันนี้ อันนี้มุมคนโสด
โอ้โห
มุมคนโสด
คนนี้นี่ดูแบบน่าสงสารอะ
มุมคนโสด อะไรเหรอ
ดูเขาจะเหมาแบบสามอันทีเดียวถูกไหม
ใช่
เป็นมุม corner แบบว่าอาจจะได้ที่นั่งน้อยสุดแต่ที่วางเยอะสุดนะครับ
ไหนไหน อันเนี้ยเหรอ
นี่ไง
ใช่ใช่ อันนี้คือแบบนี่ไง
ที่นั่งที่นั่งที่นั่งรู้สึกเบียดสุดแต่ว่าที่วางได้เยอะสุด
ที่นั่งเอาไว้แบบว่า ใช่ ได้สามเลยนะ อันนี้จะทำอะไรคะ ดอกไม้ไงพี่ ต้องมีดอกไม้ประดับประดิษฐ์ประดอย มาแล้วคุณการ มาแล้ว มาแล้วคุณการ
ไหนครับดอกไม้อยู่ไหนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดอกไม้ก่อนฮะ
จัดลงไปครับ
ประดิษฐ์ประดอยประดับประดา เฮ้ย สวยงาม คิคุอาโนเนะ
ไหนวะดอกไม้ผมไม่เห็นสักอัน
พี่ไม่เห็นดอกไม้หรอ หนูใส่ไปแล้ว
ไม่เห็นครับ
เนี่ยพี่บั๊กแล้วแหละ
บักแดกครับผม
ไม่เกี่ยวที่หนูแล้วนะ หนูว่ามันก็เยอะไปแหละ จริงๆเอาสี่เหลี่ยมก็พอ <laughs> แน่นเกิน
นั่นดิ
เนี่ย เออ เอาสี่เหลี่ยมประมาณนี้ก็พอละ
แค่นี้ก็จบแล้ว
เสร็จแล้วเนี่ย เป็นไง เพราะว่าเราไม่ได้ลง mod แบบอาหารของ เค เอฟ ซี เนาะ มันมีหรือเปล่าไม่รู้อะ
นี่ไงเทศกาลคริสต์มาสกำลังมาครับตึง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 
ดึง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  นี่ครัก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 ค่ะ
นั่นคือเพลงอะไรครับ
<laughs> โอ้ยมันแดงมากเลยตอนนี้ตาลาย พอพี่ยิ่งวางนี่ยิ่งตาลาย <laughs> อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว มันจะ ทรี ดี เกินไปแล้ว
อะไรครับเนี่ย
<laughs> ไก่ลอยค่ะ ไก่ลอย
ไก่ลอยฟ้า
ใช
เท่มาก่
ไก่ลอย นี่มีน้ำคงน้ำเขียวน้ำอะไรใส่เข้าไปฮะ ให้ดูมีอะไร ไอตรงไอติม เขาขายสเต็กปลาด้วยคุณ
<chuckles> สเต็กปลา
นี่ ปลา
เอาเลยครับ ใส่เข้าไปเลยครับผมเต็มที่ครับ
น้ำองุ่นน้ำองุ่น อะไรอ่ะ
ใหญ่จัง
กล่องบริจาคเหรอ
กล่องหลอด <chuckles>
<laughs> เดี๋ยว
ใหญ่จัง
กล่องหลอดยังกับกล่องบริจาคตังค์
กล่องหลอด กล่องหลอด
ใช่ กล่องหลอด กล่องหลอด กล่องหลอดกับกล่องกระดาษทิชชู่ เออ มันต้องมีโซนที่เอาไว้ปั๊ม ปั๊ม ปั๊มซอสใช่ไหม
ใช่
นี่ไงโซนนี้เลยค่ะ ปั๊มซอส นี่ แล้วเราจะหาซอสจากไหนล่ะพี่ จะมีอะไรที่ adapt เป็นซอสได้ไหม นี่ไงซอส
ลองหาดูนะครับ What the f
<laughs>
นั่นซอสเหรอ
ซอส หรือจะเอาอันนี้ล่ะ ซอส
เออ อันนี้ได้ ได้กว่า
หรือจะเอาไฟวอซอส
ซอสถุยสิครับ
เนี่ยล่ะซอส
น้ำหอมได้อยู่นะ เออ ก็พอได้อยู่ เอาอันนี้แหละครับ
<laughs> ซอส
เป็นซอสมะเขือเทศกับซอสพริก จบ
ใช่ จบ
เค เสร็จแล้วนะเนี่ย
ใช่เสร็จแล้ว
เร็วมาก
ไวมาก
เค ไป เดี๋ยวเราไปรีวิวกันดีกว่าครับ
ไหนไปดูซิข้างนอกเป็นยังไงน่ะ
เสร็จแล้วครับผม เค เอฟ ซี ของเรา ไหนขอดูตอนคืนหน่อยดิ
เย้เฮล
โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ เค เอฟ ซี นะครับ ป้ายก็สว่างพอได้อยู่ครับผม
ได้แล้ว
ร้านก็ใช้ได้ครับผม โอ้โห นี่เป็นแบบว่าของว่างของเด็กเลยนะครับ
อื้อหือ
เลิกเรียนเสร็จสามารถมากิน เค เอฟ ซี กันได้ครับผม
ได้แล้ว
เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะว่า เค เอฟ ซี ของเราเป็นจังใสนะครับ
ไปเลยครับไปเลยครับ
ดูจากข้างนอกก็รู้สึกว่ามันหรูอยู่พอสมควรเลยเนาะ
อือหือ ใช่
ฮัลโหล สวัสดี เค เอฟ ซี โอ้โห มีที่นั่งให้ท่านเลือกมากมาย
ฮัลโหล ใช่ คุณจะมาคู่ มาสี่คน มากันเป็นกลุ่ม อะไรอย่างงี้
ใช่ครับผม
ใช
มากัน่แบบเดี่ยวๆ นั่งกินเป็นเคาน์เตอร์ก็มีครับผม ตรงนี้คือที่เก็บที่กดซอสนะครับ
ใช่แล้ว โอ
เรา adapt โดยการใช้น้ำหอมนะครับ
้ <chuckles> น้ำหอมกับ เอ่อ สัญญาณเตือนไฟ <laughs>
ใช่ครับผม ส่วนนี้กล่องหลอดครับผม แล้วก็ adapt มาครับ
กล่องหลอด ใช่ มีกระดาษทิชชู่ด้วยนั่นแหละ
มีกระดาษทิชชู่ครับ อ่า แล้วก็มีเครื่องคิดตังค์นะครับ ที่จะมีพนักงานเข้าไปสามารถจะ คุณเอาอะไรดีวันนี้
ฮัลโหล จะเอาไก่ เค เอฟ ซี ค่ะ ถังหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวหยิบให้นะครับ หยิบไม่ถึงครับ สูงจังเลยครับ
เอาน้ำด้วยค่ะ
น้ำก็หยิบไม่ถึงครับผม สูงจังเลยครับ
<laughs> อันนั้นป้ายค่ะ
นะครับ ก็จะมีนะ มีของขายหลากหลายอย่างนะครับ
ใช่
นะ มีทั้งไก่ทั้งอะไร โอ้โห เยอะแยะมากมายนะครับผม
เยอะแยะคุณน้ำเนิ้ม อือหือ
ใช่ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ถือว่าหรูกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ เค เอฟ ซี ของเรา
อือฮึ
โอเค วันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ เค เอฟ ซี ของเรานะครับ
อือฮึ
นะ part หน้าอยากจะให้เราสร้างอะไรอีกก็บอกกันมาได้นะครับผม
ใช่แล้ว คอมเมนต์ได้เลยนะคะ
ครับผม เราก็จะพยายามทยอยสร้างนะครับ ก็อ่านมาหลายอันแล้วเนาะ
ใช่
โรงแรมพยาบาล
เยอะ
ร้านเกมเต็มไปหมดนะครับผม
ๆ ๆ <chuckles> ใช่ ๆ
นะ เราก็จะมาสร้างให้ดูกันทีละอย่างนะครับ ตอนนี้หมู่บ้านของเราก็จะ จะที่เต็มไปหมดแล้ว เดี๋ยวต้องขยายซอยแล้วนะครับ
<laughs> ขยายซอยไปอีก
พาดูกันครับ
ไกลเลย
นี่คือหมู่บ้านเราตอนกลางคืนนะครับ ค่อนข้างจะมีแสงแบบสดใสกันเลยทีเดียวนะครับผม
อะฮะ โอ
เดี๋ยวต้องข้ยายหมู่บ้านเราออกมาอีกแล้วครับผม อาจจะทำซอยมาหลังโรงเรียนก็ได้นะครับเนี่ย
อา ใช่ ได้อยู่ ซอยหลังโรงเรียน <chuckles>
โอเคครับผม อยากให้เรา สร้างอะไรเพิ่มก็อย่าลืม
คอมเมนต์
นะครับ บอก
ใช
กันมาได้นะครับ
่
ยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปนะครับ
อือฮึ
Subscribe กดไลค์
ครับผม
กดแชร์ให้พวกเราทั้งสองคนเลย ดูทั้งสองช่องได้ยิ่งดีนะครับผม
อือฮึ ใช่
แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย